ความรู้ สิบ ข้อที่สำคัญเกี่ยวกับทางช้างเผือก มีอะไรอยู่บนนั้น เราจะตกลงไปในหลุมดำหรือเปล่า และชะตากรรมของทางช้างเผือกจะเป็นยังไง เรามาฟังกันครับ สวัสดีครับ ดูดาวกัน Arcturus Astronomer วันนี้จะมาเล่าเรื่องราวของ สิบ ข้อควรรู้เกี่ยวกับทางช้างเผือกกันนะครับ เอาล่ะครับ เรามาเริ่มกันดีกว่า ทางช้างเผือกเนี่ย เป็นกาแล็กซี่ที่ดวงอาทิตย์เราเป็นองค์ประกอบ เป็นสมาชิกอยู่ ทางช้างเผือกถ้าเกิดมองจากโลกก็จะเห็นเป็นแถบฟ้าๆ พาดผ่านการท้องฟ้าอย่างนี้เนาะ ซึ่งอันนี้ก็คือตัวทางช้างเผือกนั่นเอง ใจกลางทางช้างเผือกอยู่ในกลุ่มดาวคนยิงธนูนะครับ อันนี้คือข้อที่หนึ่ง ข้อที่สอง รู้หรือไม่ทางช้างเผือกเป็นรูปอะไร ทางช้างเผือกเราเป็นรูปกังหัน กาแล็กซี่ทางช้างเผือกเป็นรูปกังหันครับ ซึ่งดวงอาทิตย์อยู่ห่างจากใจกลางทางช้างเผือกราวๆ สามหมื่น ปีแสงนะครับ เอ่อ ทางช้างเผือกเนี่ยมีดาวฤกษ์มากกว่าประมาณ สี่ สี่แสนล้านดวงในกาแล็กซี่ที่เป็นบ้านของเรานะครับ แล้วก็ความกว้างของทางช้างเผือกเนี่ยราวๆ หนึ่งแสนสองหมื่น ปีแสงครับ แล้วก็กาแล็กซี่ของเราก็กำลังหมุนควงเอาดวงอาทิตย์แล้วก็หมุนไปรอบๆนะครับ กาแล็กซี่ทางช้างเผือก โดยใช้เวลาประมาณ สองร้อยยี่สิบ ล้านปีครับ ข้อสาม กาแล็กซี่ทางช้างเผือกของเราเป็นกาแล็กซี่แบบกังหันมีแกนนะครับ แล้วก็มีแกนเป็น แล้วก็มีตัวกังหันที่เป็นแขนแขนของกังหันแต่ละข้าง เรียงตามกลุ่มดาวต่างๆ ก็สำหรับดวงอาทิตย์เราก็คืออยู่ในแขนโอไรออนนะ ก็คือเป็นกังหันเอ่อปีกที่เป็นฝั่งกลุ่มดาวโอไรออนหรือนายพรานนะครับ จริงๆก็ยังมีแขนของกลุ่มดาวอื่นเช่นเปอร์เซอุสนะ สกูตุมเซนทอรัส หรือว่ากลุ่มดาวโล่หรือคนครึ่งม้า แซจิทาเรียสคาไรนาคือจะเป็นกลุ่มดาวคนยิงธนู แล้วก็กลุ่มดาวกระดูกงูเรือ แล้วก็นอร์มา ก็คือกลุ่มดาวไม้ฉากเนาะ อันนี้ก็จะเป็นลักษณะของทางช้างเผือกของเรานั่นเอง ก็จะมีลักษณะที่แตกต่างกันออกไปตามแต่ละกาแล็กซี่เนาะ กาแล็กซี่ของเราก็เป็นกาแล็กซี่ที่ค่อนข้างใหญ่มากเลยทีเดียว ใจกลางทางช้างเผือกจริงๆมีหลุมดำ Supermassive Black Hole อยู่บริเวณใจกลางทางช้างเผือกที่ดึงเอาดาวฤกษ์และแทบทุกสรรพสิ่งในทางช้างเผือกให้โคจรรอบมันนะครับ Supermassive Black Hole นี้มีชื่อว่า Sagittarius A นะครับ ภาพก็คืออยู่ในกลางใจกลางกล่องสี่เหลี่ยม ถ่ายไปยังใจกลางทางช้างเผือกของเรานะครับ Sagittarius A ในกลุ่มดาวคนยิงธนูนี้เอ่อก็จะแผ่รังสี X ออกมา แล้วก็มีดาวฤกษ์กลุ่มแก๊สไลโคจรรอบๆมันนะครับใจกลางของทางช้างเผือกหรือ Sagittarius A ค้นพบว่ามีดาวฤกษ์ เอส สอง โคจรรอบบริเวณ Supermassive Black Hole แล้วเปลี่ยนวงโคจรโค้งๆไป จึงทำให้รู้ว่าวัตถุที่แผ่รังสี X ออกมาอย่างรุนแรงจากกล้องโทรทัศน์จันทรา และดาวฤกษ์ที่โคจรแล้วมีการเปลี่ยนวงโคจรมากๆ เป็นอะไรไม่ได้นอกจากหลุมดำ ข้อหก ข้อมูลจาก National Astronomical Observatory of Japan พบว่าการเดินทางรอบทางช้างเผือกของดวงอาทิตย์นั้นจริงๆแล้วเร็วกว่าที่เราคิดนะครับ ตอนแรกเราคิดว่า สองร้อยยี่สิบ ล้าน ล้านปีใช้เวลาหนึ่งรอบเนาะ แต่จริงๆความเร็วในการโคจรที่เขาค้นพบเนี่ยมันเร็วกว่าที่เราคำนวณไว้เดิมนะครับ เขาค้นพบว่าเอ่อโลกเนี่ยเคลื่อนที่เร็วขึ้นประมาณ เจ็ด กิโลเมตรต่อวินาที แล้วก็ใกล้กว่าใจกลางทางช้างเผือกเดิมเนี่ยใช้เอ่อใกล้กว่าเดิมประมาณ สองพัน ปีแสงเนาะ ใกล้กว่าไอ้หลุมดำเนี่ย จากเดิมประมาณ สองพัน ปีแสง แต่ว่าเดิมมาห่างประมาณเกือบ สามหมื่น ปีแสงเนาะ ซึ่ง ระยะเหล่านี้ก็ไม่ได้ทำให้เราตกไปในหลุมดำภายในปี สอง ปีนี้แน่ๆนะครับ โอเค ข้อ เจ็ด The East Asian วี แอล บี ไอ Network ก็คือเป็นกลุ่มกล้องโทรทัศน์วิทยุขนาดใหญ่ ซึ่งรวมถึงกล้องโทรทัศน์ของสถาบันวิจัยดาราศาสตร์แห่งชาติของประเทศไทยนะครับ อยู่ร่วมในการศึกษาด้วย กล้องโทรทัศน์วิทยุที่เป็นจานดาวเทียมหนึ่งอัน อาจจะส่งส่งกำลังขยายภาพ วิเคราะห์ภาพได้ไม่ชัดเจน แต่เมื่อเอามารวมๆกันเป็นสิบ สิบตัวนั้น มันจะเทียบเท่ากับกล้องโทรกล้องโทรทัศน์วิทยุเนี่ยขนาดความกว้างประมาณ สองพันสามร้อย กิโลเมตรเลยทีเดียวนะครับ พลังของข้อมูลเนี่ยสำคัญมากเลย ขยับมาที่ข้อ แปด กันเลยดีกว่านะครับ ครับสำหรับตัวเลขล่าสุดของระยะห่างระหว่าง ดวงอาทิตย์ถึงใจกลางทางช้างเผือกเปลี่ยนตัวเลขเดิมจาก สองหมื่นเจ็ดพันเจ็ดร้อย เป็น สองหมื่นห้าพันแปดร้อย ปีแสงนะครับจากใจกลางทางช้างเผือกและเรากำลังวิ่งด้วยความเร็ว สองร้อยยี่สิบเจ็ด กิโลเมตรต่อวินาทีรอบใจกลางทางช้างเผือกนะครับเอ่อฟังดูเร็วมากๆเลยใช่ไหม สองร้อยยี่สิบเจ็ด กิโลเมตรต่อวินาทีไกลขนาดไหน เหมือนเราวิ่งจากกรุงเทพไปโคราชภายในหนึ่งวินาทีนั่นแหละครับ ไกลขนาดนั้น เราเราเคลื่อนที่ไปไกลขนาดนั้น ทำไมเราถึงไม่รู้สึกว่าเราวิ่งด้วยความเร็วขนาดนั้น คำตอบก็คือระบบสุริยะโลก ดวงจันทร์ ดวงอาทิตย์ ดาวเคราะห์สรรพสิ่งต่างๆที่อยู่ในใจกลางทางที่อยู่ในใจกลางระบบสุริยะในระบบสุริยะของเรานั้นเคลื่อนที่ไปด้วยความเร็วนี้พร้อมๆกันเราจึงไม่รู้สึกว่าเรากำลังเคลื่อนที่เปรียบเทียบเหมือนกับเรากำลังอยู่บนรถที่กำลังวิ่งด้วยความเร็วสูงบนรถไฟความเร็วสูงเราถ้าเกิดเราเดินทางอยู่บนรถไฟนั้นเราอาจจะไม่ได้รับรู้เลยถ้ารถไฟไม่ได้เบรกถูกไหมครับ ข้อ เก้า แล้วทางช้างเผือกของเราประกอบไปด้วยอะไรบ้างเมื่อมองไปบนท้องฟ้ายามค่ำคืนทุกสิ่งที่แทบจะเราเห็นบนท้องฟ้าดาวฤกษ์ทุกดวงที่เราเห็นด้วยตาเปล่าส่วนใหญ่ทั้งหมดเนี่ยเป็นดาวฤกษ์ในระบบสุริยะทั้งหมดเลยดาวฤกษ์ที่อยู่ไกลอยู่ในกาแล็กซีอื่นมันก็เล็กมากๆแล้วก็มืดมองไม่เห็นนะครับทางช้างเผือกของเราก็เลยทำ ทำให้ประกอบไปด้วยดาวฤกษ์ทุกอย่างที่เราเห็นบนท้องฟ้า แต่สิ่งบางอย่างที่อยู่บนท้องฟ้าอาจไม่ได้อยู่ในใจกลางทางช้างเผือกเสมอไปหรือทางช้างเผือกเนาะเช่นกาแล็กซีแอนโดรเมดานะครับกาแล็กซีแอนโดรเมดาอยู่ตรงนี้เนาะอยากจำได้ในกลุ่มดาวแอนโดรเมดากาแล็กซีแอนโดรเมดาเป็นกาแล็กซีเพื่อนบ้านของเราเนาะซึ่งกาแล็กซีแอนโดรเมดานี้ เอ่ออยู่อยู่ในกลุ่มดาวแอนโดรเมดาเป็นกาแล็กซีเพื่อนบ้านของเราและในอนาคตกาแล็กซีแอนโดรเมดาก็กำลังจะเคลื่อนที่เข้ามารวมกับใจกลางทางช้างเผือกของเราในอีกราวๆ ห้าพัน ล้านปีข้างหน้านะครับเดี๋ยวเราจะมารอดูภาพ กราฟิกกันในภาพต่อๆไป นอกจากนั้นสมาชิกของเพื่อนบ้านทางช้างเผือกก็ยังมีอีกนะครับ มองไปยังท้องฟ้าทางด้านทิศใต้ จะมีกาแล็กซี่สองอันนั่นคือ Large Magellanic Cloud เอ่อ Magellanic Cloud และ Small Magellanic Cloud ก็คือเป็นเมฆแมกเจลแลนใหญ่และแมกเจลแลนเล็ก ซึ่งอยู่ในกลุ่มดาวโดราโด หรือว่าปลาปากดาบนะครับ แล้วกลุ่มดาวงูไฮดรัส เอ่อ สำหรับ อันนี้กาแล็กซี่สองอันนี้เป็นกาแล็กซี่ที่ เป็นกาแล็กซี่ไร้รูปร่างเนาะ ก็คือหมายความว่ารูปร่างไม่แน่นอนนะครับ ไม่ใช่เป็นกังหันอะไร เป็นสมาชิกใกล้ๆกับทางช้างเผือกของเรานั่นเอง นอกจากนั้นก็ยังมีกาแล็กซี่อื่นๆที่อาจจะไม่ได้อยู่ในกระจุกกาแล็กซี่เดียวกับเราอื่นๆมากมาย ไม่ว่าจะเป็นกาแล็กซี่ในโซนนี้นะครับ ถ้ายังจำกันได้ กาแล็กซี่ในโซนกลุ่มดาวหญิงสาวเนี่ยเยอะมากๆเลย เห็นเป็นจุดขาวๆตรงนี้คือกาแล็กซี่แต่ละแต่ละดวงแต่ละดวงหมดเลยนะที่เป็นฝ้าๆครับ กาแล็กซี่เหล่านี้เป็นกระจุก กาแล็กซี่เวอร์โกเนาะ ซึ่งไม่ได้อยู่ในระบบกาแล็กซี่ของ ของระบบสุริยะของทางช้างเผือกเราทุกทุกดวงทุกกาแล็กซี่เสมอไปนะครับผม ข้อสิบ ชะตากรรมของทางช้างเผือกจากเว็บไซต์ของ NASA และภาพจาก Hubble กาแล็กซี่ทางช้างเผือกกับกาแล็กซี่แอนโดรเมดาจะโคจรชนกัน และจะรวมกันในที่สุดในอีกราวๆ ห้าพัน ล้านปีข้างหน้า โดยจากกาแล็กซี่แอนโดรเมดา เอ็ม สามสิบเอ็ด จะค่อยๆใหญ่ขึ้นบนท้องฟ้า แต่อย่างไรก็ตามเป็นระดับพันล้านปีนะครับ แล้วก็จะไปรวมกันในประมาณ สี่พัน ล้านปีข้างหน้า โดย เอ็ม สามสิบสาม หรือ Triangulum Galaxy ก็จะอยู่เป็นข้างๆกับ Galaxy Andromeda นั่นเอง Galaxy Andromeda จะค่อยๆเคลื่อนเข้าใกล้เราเรื่อยๆ ดวงอาทิตย์ก็ไม่สามารถหลีกเลี่ยงชะตากรรมนี้ไปได้ อย่างไรก็ตาม เอ่อ อีกประมาณ ห้าพัน ล้านปีดวงอาทิตย์ก็จะหมดอายุพอดี หมดอายุไข กาแล็กซี่จะค่อยๆใหญ่ขึ้นเรื่อยๆ แล้วก็ชนกัน เกิดแรงโน้มถ่วงบิดรูปร่างของกาแล็กซี่ จนสุดท้ายกลายเป็นรูปสุดท้ายด้านล่าง เป็นฝ้าๆกาแล็กซี่รูปวงรีในอีกประมาณ ห้าพัน ล้านปีข้างหน้า กาแล็กซี่ทั้งสองจะรวมเป็นกาแล็กซี่เดียวนะครับ ก็จบไปแล้วนะครับสำหรับการเดินทางของทางช้างเผือก สิบ ข้อที่ควรรู้เกี่ยวกับทางช้างเผือกและชะตากรรมของทางช้างเผือก ก็หวังว่าทุกๆท่านที่ได้ฟังจะได้รับความรู้ความเข้าใจเกี่ยวกับทางช้างเผือกมากขึ้นนะครับ ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ
ฟังจบแล้วอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ หรือกด subscribe Channel ของเรา Arcturus Astronomer นะครับ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไป แล้วเรามาติดตามปรากฏการณ์ทางดาราศาสตร์ เรามาดูดาวกันให้เป็นใน Channel นี้นะครับ ขอบคุณที่ติดตามเรามาตลอด สวัสดีครับ